ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมกลายเป็น noob ซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่น map Residence Massacre เป็น map ที่สนุกมากเลยนะครับ ใช่ เราจะรับบทเป็น noob 4 คนไปต่างอากาศกันละ เย้ ซึ่งตอนนี้ผมมาแชร์มาจอยห้อง public นะครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ไม่มีคนคบ โอเคมาแล้วนะครับ ไอที่บอกว่าไม่มีคนคบนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ นั่นเป็นมุกเฉยๆ เข้าบ้านกันดีกว่า
Is an official emergency broadcast.
นี่สินะคือบ้านของเรา
We inform you that
ใช่ บ้านหลัง โอ้ยพอเข้ามาแล้วมันเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งทันทีเลยเว้ย
Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident.
เปิดประตู
Your safety is priority, and we urge you to take immediate action.
เอ้ยไฟฉาย อะไร Bloxy Cola
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works on addressing the situation.
โอ้โอ้อันนี้ อะไรอ่ะโอ้ย Bloxy Cola อีกแล้ว ปีนขึ้นไปเก็บนะ
If you are at home or work, remain indoors and secure all windows and doors.
อันนี้ แหละ เปิ ด ได
If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it.
้ มีชั้นบนด้วย วิทยุบ่น อะไรไม่รู้
If the anomaly finds way into your house, do not fight it. Hiding is the only option.
เฮ้ย เขาถ่าน ไฟฉายเต็มเลย
Keep your television, radio, or other communication devices
I love ถ่านไฟฉาย
official updates and instructions from your local authorities.
ผมยัง ไม่เคยเล่น map นี้มาก่อนเลยนะ ครับผมแค่รู้แค่ว่า
Thank you for your understanding during this challenging time.
map นี้เป็น map ที่ สนุกมาก และเราจะต้องมาเล่น มารับบทเป็น noob ที่จะเข้ามาอยู่ พักตากอากาศใช่แล้วก็จะมีฆาตกรมาไล่ฆ่าเรา ซึ่งนี่ไง เปิดมาก็มี spoil เลยแฮะ มีฆาตกรมาไล่ฆ่าจริงด้วยนะครับ โอเค ติดตั้งคาเมล่า อย่าลืมจะ ใส่น้ำมันนะ loot ของแล้วก็อยู่ในแสงไฟไฟผีกลัวไฟ โอเค อย่าลืม barricade เข้าใจแล้ว 4 PM แล้วเรียบร้อยตอนนี้ สวัสดีเพื่อน barricade ใช่ไหม โอเคโอ้ยเพื่อนเราติดอันละอัน โอเค แสดงว่าไม้มีจำกัดใช่ไหมเพื่อน เพื่อนถึงได้ติดแค่อันละอันนะฮะ โอเค โอเค เราติดบ้างนี่อันนึงตรงนี้นะฮะ ใช่โว้มีคนติดไอ้นี่แล้วเว้ย กล้องวงจรปิดแล้วผมทำอะไรบ้างเนี่ย ผมเหมือนเป็นตัวถ่วงยังไงก็ไม่รู้อะเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ ผมเป็นตัวถ่วงแน่ๆนะเนี่ยแย่ชะมัด แต่เอาเถอะ นะฮะ ผมว่า เรารอดว่ะเพราะว่าทีมงานเราโคตรเป็นมืออาชีพเลยว่ะดูดิมีแต่คนเป็นงานนะครับ ใช่โคตรเป็นงานเลย ส่วนผมตัวถ่วง ใช่ผมไม่ได้ทำเลยเลย โอ้โคตรเก่ง โคตรเก่งเลย ไม่ใช่ผมนะ หมายถึงเพื่อนนะครับ เพราะว่าแบบว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริง ๆ นอกจากตอกหน้าต่างไปหนึ่งแผ่นนะฮะ ใช่ผมตอกหน้าต่างไปแผ่นหนึ่งแค่นั้น โอ้เพื่อเราตอกไปหมดแล้วเว้ย เยี่ยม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  ทุกประตูมีการตอกแล้วมาผมปิดประตูให้นะ ใช่ใช่ ผมยังดูห้องบนไม่ทั่วเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นมาดูข้างบนก่อนนะครับ ดูซิว่ามีอะไรอีกไหมอ่ะอันนี้ห้องเหรอทำอะไรโอ้ตรวจจ้องวงจรปิด ว้าว นะฮะสามารถตรวจจ้องวงจรปิดได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ห้องน้ำใช่ไหมเราเดินมาแล้วโอเค ใช่ใช่ สวัสดี สวัสดีนูบเป็นไงบ้างนูบสบายดีไหมนูบนูบทำอะไรนูบเปิดคอมทำไม <laughs> พอทุกคนเป็นนูบหมดแล้วผมก็สามารถเรียกทุกคนว่านูบได้แล้วพอเราผมเรียกทุกคนว่านูบแล้วใครจะรู้ตัวบ้างว่าผมเรียกใครบ้างนะฮะงงไหมงงกับที่ผมพูดปะ ผมก็งงเหมือนกันว่าผมพูดอะไรออกไปนะครับอย่าถือสาผมเลยช่วงนี้ผมเมานะครับ เมาขี้ตาใช่เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์เวลาประมาณ ตี 5นะครับผมตี 5ในชีวิตจริงผมตื่นเช้าผมตื่นมาผมก็อัดคลิปเลยผมกำลังเมาขี้ตาเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่ผมพูดออกมาไม่ดีติดๆขัดๆหรือว่าเละเทะเทะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเมาขี้ตาอยู่ผมเพิ่งตื่นใช่ เพื่อเรา barricade เย็บยับเลยเว้ย ผมดูชั้นล่างให้อีกแล้วกันนะเพราะว่าผีมันกลัวเอ้ย เปิดประตูไว้ทำไมเนี่ยผีมันกลัวไฟใช่ ผีมันกลัวไฟนะฮะ ใช่ไหม ถ้าผีมาเราก็เปิดไฟนะ เฮ้ย มีคนเปิดประตูอีกละ เดี๋ยวผีก็เข้าบ้านทางประตู เราล็อกหน้าต่างไปหมดแล้วเนาะแต่ว่า มีประตูอ่ะที่ผีมันน่าจะเข้าได้นะผีมันน่าจะเข้าประตูได้แล้วมันมีคนไปเปิดประตูตลอดเลย เฮ้ยเริ่มเหงาเลยเว้ยเพื่อนทำอะไรอยู่วะทำไมผียังไม่โผล่มาอีกวะเนี่ย ดู พนักงานกล้องวงจรปิดเว้ย ดี มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยข้างนอกเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรแคลกแคลก เสียงอะไรแก๊กแก๊กวะ ฮะ เสียงอะไรแก๊กแก๊กวะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปดิไปไกลๆต้องติง ไอ้ผีมันกลัวไฟจริงด้วยนะฮะ ผีไปไหนแล้ววะมองไม่เห็นมันมืดเกิน ผมว่าเปิดทิ้งไว้ดีกว่าเพราะว่า หน้าต่างนี้ barricade พังไปแล้วนะฮะเราซ่อมได้ไหม เฮ้ยซ่อมได้โอเค เฮ้ยน่ากลัวว่ะแต่ทีมงานทีมนี้โคตรดีนี่ผมจะชนะครั้งแรกที่เล่นเลยปะเนี่ย เอ้ยพี่น้องๆอาจจะบอกว่าพี่เพิ่งเล่นครั้งแรกทำไมพี่ดูรู้เยอะจังครับผมก่อนผมมาเล่นผมไปดู channel หนึ่งมานะครับเพราะว่าผมเห็นเกมมันน่าสนุกจาก channel หนึ่งนะผมก็เลยเอามาเล่นนะครับใช่ <laughs> ผมไม่เคยเล่นก็จริงแต่ผมเคยดูมาใช่ผมเคยดูมา นะฮะไม่เคยเล่นแต่เคยดูนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็เลยดูเหมือนกับว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเซียนแต่จริงแล้วผมไม่เคยเล่นนะ ผมแค่ ไปดูเขาเล่นมาไปดู channel อื่นเล่นมาแล้วมันสนุกดีนะฮะ ใช่ซึ่งผมดูเขาตายรัวๆเลยนะแต่ผมไม่อยากบอกไม่อยาก spoil ว่าไป channel ไหนนะครับ ใช่เพราะว่า เฮ้ย O2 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 ไม่นะ O2 โอ้ย ผีมันจะมาป่ะวะเนี่ย เฮ้ย เรามี Bloxy Cola อยู่ Bloxy Cola น่าจะเพิ่ม energy นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอเคผมไม่รอด ผมตายระหว่างออกมาทำภารกิจเติม O2 เซ็งว่าผมตายไปแล้วคนเติม O2 รอด ส่วนผมที่เดินตามมาตาย ตายอย่างเขียด คนเติม O2 รอดแต่ผมไม่รอด เซ็งว่า ผมกลายเป็นผีเฝ้าหน้าบ้านไปแล้ว เอาล่ะ ผมว่าโอกาสดีๆอย่างนี้ที่เราจะชนะมันมีไม่มากนะครับเพราะงั้นผมขออยู่สิงตี้สองตี้นี้ไปก่อนเลยแล้วกันโอเคคนเติม O2 ก็ตายแล้วนะฮะ ใช่ตอนนี้เหลือ2คนที่บ้านนะครับ ผมว่าเราอาจจะชนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ออกเกมหรอกผมจะเอาแบต <laughs> ผมตายแล้วแต่ถ้าเพื่อนชนะผมก็จะได้แบตใช่ไหม น่าจะใช่แหละเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะสิงดูเขาไปเรื่อยๆนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับ เอ้ย เกมนี้มันก็น่ากลัวอยู่เฮ้ยเฮ้ย กระจกกระจกเพื่อนอย่าลืมเปิดไฟกระจกกระจกเปิดไฟถ้าไม่เปิดไฟนี่แตกนะเฮ้ยเพื่อนเราหลบอ่ะ ไม่เปิดไฟด้วยเอ้ยแต่คนนี้บอก ออกนอกบ้านแล้วกันเพื่อน เพราะว่าผีมันเข้ามาในบ้านแล้วนั่นไงนั่นไงตาเห็นตาปะเห็นตาปะผมว่าเขาหนีไม่รอดแน่ถึงแม้ว่าจะกินบ็อกซี่โคล่าก็ไม่รอดเพราะว่าผีมันวิ่งไวกว่าคนเพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วผมก็กินบ็อกซี่โคล่าผมก็ยังโดนตามทันนั่นไงนั่นไงผีมันวิ่งไวกว่าคนจริงด้วยถึงแม้ว่าจะกินบ็อกซี่โคล่าอุ้ยแต่ว่าเขาเหมือนเขาจะมี step จุกว่ะมี step จุกโอเค step จุกช่วยไม่ได้นะฮะเหลือคนเดียวแล้วคนนี้ชื่อคุลูเซนเซคุลูเซนเซ คุลูเซนเซจะรอดไหมนะครับผมว่าเขาไม่รอดเพราะว่าเขามัวแต่แอบ ในตู้เสื้อผ้าใช่ ซึ่งตู้เสื้อผ้าน่าจะแอบไม่ได้นะเพราะว่าผมไปดู channel ที่ผมดูเขาก็แอบในตู้เสื้อผ้าแล้วเขาก็ตาย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า ไม่น่ารอดนะครับคุณลูเซนเซ นะฮะน่าจะตายนะ แล้วมีเสียงแปลงแล้ว เราจะรอดไหมตอนนี้ตี 5นะครับ6 โมงเช้า ถือว่ารอดใช่ป่ะ6 โมงเช้าเท่ากับรอดใช่ไหมเพราะงั้นต้องรอ6 โมงว้าอย่าออกมาดิโอ้โห ไม่น่าออกมาเลยจะ6 โมงเช้าแล้ว ถ้าเขายังสิงอยู่ในนั้นจนถึง6 โมงเช้าเขาว่าผมว่าเขาน่าจะรอดนะครับ แล้วเอ้ยที่นี้ไม่ประสบความสำเร็จแพ้เราแพ้แล้วเรียบร้อย แย่ว่ะ เซ็งแป๊บ ป้าเดี๋ยวผมลองไปอีกรอบหนึ่งนะฮะตีนี้เป็นไง คนไม่ครบดีคนยังไม่ครบงั้นผมไปด้วยนะไปด้วยไปด้วยไปด้วยเว้ยไปด้ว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 ยนูบ ฉันขอไปด้วยเจ้านูบฮ่าฮ่าผมเป็นนูบที่แตกต่างเพราะว่าผมเสื้อสีเหลืองส่วนคนอื่นเสื้อสีแดงนะฮะ ไปโอ้ยมีคนออกทำไมอ่ะ โธ่ เหลือ3 คนปะเนี่ย ใช่เหลือ3 คนอ้าวแล้วทำไมอยู่ๆผมก็เสื้อแดงนะฮะ โธ่รอบนี้เราจะรอดไหมเนี่ยโอเคผมรู้เรื่องแล้วว่ามันจะต้องเล่นยังไง อ้าว ไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลา โอเคโอเค ยังไม่ถึงเวลานะ ต้องรอให้ ไอ้นั่นบ่นก่อนใช่ป่ะไอ้คนในวิทยุใช่ผมว่าน่าจะใช่นะฮะ โอกาสที่ผมจะ ชนะในครั้งแรก
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
หายไปแล้ว ว่ะ นะฮะอุ้ย ถ่านไฟฉาย
We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
โอ้ ที่ ซ่อมอ่ะเพื่อน
Multiple unknown anomalies have been reported daily after these incidents.
เอาไป ก็ได้เพราะว่าเพื่อน ไม่เอานะฮะ
Your safety is priority, and we urge you to take immediate action.
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works on addressing the situation.
ไม่มีของ ให้รูทแล้วเหรอ
If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors.
ไอ ของบน ชั้นก็ไม่มีแล้วโอเค
If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house,
ฮึบ ขึ้นมาแล้วนี่มีถ่านไฟฉายถ่านไฟฉายนี่น่าจะของใครของมันนะ
do not fight it. Hiding or other communication devices off.
ผมคิดว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนรีบเปิดไฟจังวะ
Listen to official updates and instructions from your local authorities.
ผมว่าตานี้เราได้ ตายกันหมดแน่เลยวะ รีบเปิดไฟ เกิน
Thank you for your understanding during this challenging time.
อย่าเปิดไฟมั่วดี เดี๋ยวมันก็ได้ตายกันหมด ผมว่าตี้นี้เล่นไม่เป็นว่ะตี้นี้ไม่น่ามีคนเล่นเป็นเพราะว่าดูจากทรงแล้ว ใช่ ดูจากทรงแล้วตี้นี้น่าจะเล่นไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> ผมว่าเราได้ตายกันแน่เลยตายแบบตายอ่ะตายเลยแหละนะฮะ ใส่น้ำมันนะฮะ แล้วติดกล้องติดกล้อง เติมน้ำมัน ผมสิงอยู่ตรงนี้เลยได้ไหมวะผมว่าไม่ได้เดี๋ยวผีก็จะออกมาฆ่าเราถ้าเราสิงอยู่ที่นี่นะครับถ้าเราสิงอยู่ที่ห้องเติมน้ำมันแล้วก็ เราโดนผีกระซวกไส้แน่นอน เอ้าไฟพังโอ้โห ยังไม่มืดเลยไฟพังแล้วมันมีคนนึงไปไล่เปิดไฟโอ้ย ดีนะเนี่ยที่ผมอ่ะ มีที่ซ่อม โอ้ย แต่ซ่อมได้แล้ววะ มันมีคนในบ้านอ่ะที่อ่ะมันเปิดไฟมั่วเลยเว้ย มีคนเปิดไฟมั่วซั่ว ปิด ปิด เปิดไฟมั่วซั่ว เปิดไปเยอะเกินเดี๋ยวผีก็กัดคอตาย ไอ้บ้า นั่นไง ไฟพังอีกแล้วเนี่ย ผมเบื่อตี้นี้ว่ะผมคิดถึงตี้ที่แล้วอ่ะตี้ที่แล้วที่เขาเป็นงานกันเขาโคตรเก่งอ่ะ ตี้นี้ตี้กระโปกโอ้ย แถมคนไม่ครบอีก ตาย ตายแน่แน่ ตายแน่นอน โอ้ยโอเคซ่อมได้ละ เกือบตาย คราวหน้าคราวหลังอย่าเปิดไฟมั่วซั่วนะเฮ้ย มันเปลือง เปิดไฟมั่วต้องมาซ่อมนะผมซ่อมทีผมเกือบตายเลยอ่ะ ผมเลยอย่างเซ็ง ปิดไฟ เฮ้ย มันมีคนยืนอยู่บน บันไดว่ะ เฮ้ย หรือว่าทำอย่างนั้นแล้วมันรอดวะ จีเนียสเหรอนาย เห็นป่ะ เห็นป่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ What the hell ถ้าเกิดเขารอดโดยการปีนบันไดอย่างนั้นล่ะก็มันก็คงจะดีผมอยากลงไปว่ะ ผมไปขึ้นบันไดกับเขาดีกว่า <laughs> ไม่แน่นะ ไม่แน่เราอาจจะโกงได้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เหรอวะ ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยขึ้นด้วยดิ อยู่ด้วยดิเพื่อน เผื่อจะรอดนะครับ อาจจะนะ เราอาจจะอยู่บนนี้แขวนไปจนถึง ถึงกี่โมงอะ ถึง6 โมงเช้าได้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะอยู่ที่นี่รอดไหม <laughs> จนถึง6 โมงเช้า ถ้าอยู่รอดได้นี่คือแบบ พบ เฮ้ยเฮ้ยผีมาแล้วอ่ะ เฮ้ยผีขึ้นบันไดเป็น ไม่รอดผีขึ้นบันไดเป็น ไอเราก็นึกว่าเพื่อนจะจีเนียสปีนบันไดแล้วรอด ไม่นะผีขึ้นบันไดเป็น ใช่ตายหมดเลย ผีขึ้นบันไดเป็น และมันขึ้นมาฆ่าไปแล้ว2เหลืออีก1นะฮะ เฮ้ยเหมือนเขาจะรอดว่ะ ผีไม่มาว่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขายืนอยู่ตรงนี้มานานแล้วแต่ผียังไม่มาหรือว่าต้องเป็นคนที่ยืนอยู่บนนี้ผีมันถึงจะไม่เห็นเหรอ ต้องเป็นเฮ้ยไม่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคตายหมด <laughs> เฮ้ย สุดท้ายก็ตายหมดดิ